ร้องด้วยกันคือครั้งเดียวถ้วน
ผมร้องเองยังไม่มีเลย
ดูก็รู้ว่าเพื่อนไม่ชอบเพลงนี้นะครับป่ะ
ชอบผมชอบ
อ๋อชอบ
แต่ผมอยากเก็บไว้ร้องกับคุณไง
โอ้ แม่ผมรู้ว่าไอ้สองตัวนี้พอมาวันเดียวแล้วเต็มที่นะ คือดอกไม้ที่รอฝนนะครับเพราะนั้นครั้ง เมื่อกี้ที่เราเล่นกันไปเนี่ยถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เล่นกันนะครับ
ยัง
ฮะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง แล้วก็ผมว่านี่คือ rare item มากๆคือมีโอกาส ทำเพลงด้วยกันนะแล้วก็ผมว่านี่แหละเป็นโอกาสเหมาะที่สุดสำหรับแฟนๆสุรุ่ยสุร่ายใน EP 03 นี้นะครับขอบคุณมากที่ร้องไปด้วยกันอย่างดังลั่นเลยนะ ขอบคุณมาก ซึ่งนั่นคือทอย นั่นคือทอย แล้ว ทำไมพอมันมาออก คือปีที่แล้วทอยมา feat ใช่ไหม
เออ เออ
แล้วมันไม่ออกเพลงของมันเลยใช่ป่ะ
เออเพราะอะไรวะ
คือผมที่ผมเคยพูดว่า Kingdom ทำให้ผมแบบว่ามีไฟกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งเลย ก็หนึ่งเพลงถ้วน
โอเค
แล้วที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะ วันก่อนเจอทีมงานทอยและทีมงานทอยก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ทอยเขาจะออกเพลงใหม่แล้ว
อืม อืม
เรามาทำคอนเทนต์ถ่ายกันว่าพี่ทอยเนี่ยเขาจะออกมาเพลงสไตล์ไหน
อืม
แล้วก็ถ่ายกันไป แล้วก็มาเจอทอยที่ซ้อม
อ่ะ
ถามทอยออกเพลงใหม่แล้วเป็นไงขอฟังหน่อยเขาบอกไม่มีนะพี่ ไม่มีเพลงใหม่นะ
ตอนเนี้ยคือจะเพลงแนวไหนก็ตามติดใจเรื่องไฟมันอย่างเดียวไฟมึงแวบเดียวจริงเหรอเพื่อน
เพลงเดียวถ้วน หนึ่งเพลง
คือ Kingdom มันเราเล่นกี่รอบอะสองสามรอบ
เออ
สองสามรอบใช่ไหม เล่นกันตั้งนานไฟมึงขึ้นมาแฟบเดียวเงี้ย เหมือนหมุนเตาแก๊สแล้วแตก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 แล้วก็ฟุบอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้ว่าเส้นทางดนตรีมึงน่าเป็นห่วงพอๆกับกูเลยนะ แต่ครับนั่นก็คือทอยครับ
ขอบคุณครับ
เติมไฟให้เขาเยอะๆวันนี้คุณเติมไฟหรือยัง ชาวแต๊กแตกวันนี้คุณเติมไฟหรือยัง ชอบมากด้านล่างบอกตะโกนพี่ทำ mini heart หน่อยค่ะพี่ทอย เอานิ้วโป้งออกด้วยค่ะเอานิ้วโป้งออกด้วย และถัดมาครับ นี่คือ อีกคนหนึ่งที่ ผมปวดหัวกับมันมากกับการมีมาเป็นเพื่อนนะครับ แน่นอนนะครับนี่คือเจฟครับเจฟเนี่ยจะเข้ามานอกเหนือจาก สุดยอด รู้ป่ะ เอางี้ คืออันนี้ผมเดานะ ผมเดาว่ามันอ่ะกลัวไม่มีคนกรี๊ด มันเลยไปกุเรื่องไอ้ผ่าฟันคุดแมวอะไรของมันอ่ะ กลัวทุกคนไม่ได้เตรียมตัว กลัวทุกคนเขากรี๊ดอยู่แล้ว
คือจริงๆอ่ะความจริงคืออะไรรู้ป่ะ ความจริงเนี่ย
มึงแต่งตัวเหมือนพรีเซนเตอร์น้ำพริกเลยอ่ะ
คือผม ไม่ จริงๆพอดีที่ดาวเสาร์เขาจัดงานราตรีสโมสรของหม่อมแม่มา
อ๋อ
เลยพอดีมาเสร็จมาจากงานแล้วก็เลยว่าจะผ่าฟันคุดพอดี คือจริงๆไม่คืออย่างเรื่องผ่าฟันคุดคือผมจะไปผ่าฟันคุดอยู่แล้วเดือนนี้
อ่ะยังไง
แล้วพอ แฟนคุณเนี่ยเขาถามมากๆเขาว่าผมจะไปไหมจะไปไหมผมก็นึกอะไรออกได้อย่างแรกคือผมก็นึกถึงฟันคุด ผมก็เลยตอบว่าผมจะไปผ่าฟัน
รู้ใช่ไหมมึงไม่ต้องตอบทุกคำถามที่เขาถามมึงก็ได้ เพื่อนรู้ใช่ไหม
ผมก็เป็นคนแบบเขาก็อยากเขาอยากได้คำตอบ
โอ้โหแล้ว ถ้าเพื่อนผ่าฟันคุดนี่หน้าเพื่อนไม่ยุงเป็น
ผ่าฟันคุดทำให้หน้าเรียวลงอยู่นะ
ใช่ใช่ไหม เพราะว่าพอผ่าแล้วอะเหมือนหน้าเราก็จะเข้าไปไง
อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งตอนนี้สันกรามเพื่อนอะคือลูกโป่งถ้าลอยไปชนคางมึงนี่แตกเลยนะ แหลมกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
กูก็ไม่แน่ใจว่า พอจะบาดใจมึงได้หรือเปล่า
เอ้ย โอ้ คุยเรื่องการแพทย์มันก็ดึงเข้าไปครินช์จนได้
มันเป็นสไตล์เนาะ
ความครินช์ความครินช์ครับผมซึ่งเจฟเนี่ยนอกเหนือจากคอนเสิร์ตแล้วเจฟจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอัลบั้มใหม่ของผมด้วย ที่จะทำด้วยนะครับ ซึ่งเพลงเมื่อกี้ที่เราร้องไปเนี่ยชื่อเพลงว่า Time Flies
ครับผมซึ่งจะเล่นครั้งแรกที่นี่
ใช่แล้วก็ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้ด้วย
ครั้งต่อไป ETC เลยอ๋อ
เล่นทีเดียวพอเล่นอะไรมาก
โอเคโอเค
จังหวะขึ้นไปเมื่อกี้แล้วร้องเพลงนี้คุณประทับใจไหม
ประทับใจจริงๆผมเป็นคนที่ฝึกลูกคอมาประมาณหนึ่งแล้วแต่ไม่คิดว่าเราจะได้ลูกคอธรรมชาติโอเคแบบนี้
แป๊บนึง กูกลัวมันเดินออกไป
กูรอร้องเพลงอยู่
อย่าลืมเลยงั้นรอแป๊บเดียวกินน้ำรอเลยกินน้ำรอเลยเพื่อนกินน้ำรอเลย โอเค วอร์มคอรอกลัวปากรอพวกกูก็ได้แป๊บเดียว คือ Time Flies นี่เป็นเพลงที่ผมว่า
อ้าวแล้วเรื่องกระสวยเมื่อกี้ไปไหนละ
ฮะ
ขอเล่าก่อน
อ๋อโอเคเอาแล้วโทษทีโทษที
แล้วคุณก็จะเห็นพวกเราขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าจะมีจังหวะที่กระตุกอย่างเงี้ยหลายรอบให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด เราต้องควบคุมเก่งท้องกันอย่างเลย
คุณไม่ย่อไงถ้าคุณย่อหน่อยมันจะลดแรง
มันย่อไปแล้วกลัวเบลไปด้วยอ่ะ
พูดตรงๆนะ คอนเสิร์ตหน้านะกูว่ากูเป็นจ่าพนมแน่เลย คอนเสิร์ตเนี้ยขึ้นเยอะมากเลยอะจนบางทีก็งงว่า ร้องเพลงจริง ๆ ตอนไหนวะ อ่ะแต่ต่อแต่ว่า
อ่า
ผมชอบเพลงนี้ของเจฟมาก Yellow Leaf
อ่า
เป็นเพลงที่แบบผมอยากให้มีคนฟังเยอะๆแบบเยอะขึ้นไปอีกอะผมรู้สึกว่ามันเพราะมาก
อืม
แล้วก็ นั่นแหละ พอชอบเพลงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเจฟอยู่กับเพลงช้าๆอย่างเงี้ยเออมันสื่อสารผมก็เลยดึงเข้ามาทำ Time Fly ซึ่งเพลงนี้ก็น่าจะปล่อย หลังคอนเสิร์ตนี้
ใช่
Time Fly
ถ้าไม่ปล่อยก็แปลกๆนะ
ใช่ใช่ พร้อมกับอัลบั้มใหม่ของผมเลยนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยทั้งผลงานของทอยที่จะปล่อยเร็วนี้ แล้วก็ของผมกับเจฟเร็วๆนี้นะครับ เอาล่ะ ไหนๆเพื่อนมาแล้ว รู้สึกว่า เราจะมาร้องแค่นี้ไม่ได้ นี่เป็นไง เหมือนสคริปต์ทั้งที่ไอ้นี่พูดแล้วกูรอร้องเพลงอยู่ นี่ไหนๆนี่ถือว่าเป็นการรวมตัวที่ยากที่สุดครั้งหนึงในประวัติศาสตร์
ถูกต้องครับผม
โดยเฉพาะกับทอย
เห็นด้วย
โอเคอยู่ไหมเพื่อน
สบายเลย
ถ้าเราจะร้องอีกสักเพลงเพื่อนจะโอเคไหม
ให้สามเพลงเลย
รอบหน้านะ เราต้องไปเป็น guest มาแล้ว
ดีกว่า
ถ้างั้นเรา merge เลยป่ะ เอาเพลงเราสามคนรวมกันเพลงเดียวแล้วให้เป็นแฟนร้องด้วยกันเลย
โอ้